เป็ดไข่ 19 สัปดาห์นะครับ ก็ เช้านี้เก็บไข่ได้ 30 ฟองแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้ไปดู ไม่ใช่ไปดูเพิ่มผมเข้าไป แล้ว เก็บมาได้อีกหนึ่งฟองก็เป็น น่าเป็นฟองนี้เมื่อกี้ ก็ เป็น 30 ฟองแล้วนะครับ ก็เปอร์เซ็นต์ไข่ตอนนี้ เป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ดีอะ ถึง 20% ไหมประมาณนี้แหละครับ 170 นะครับ ก็ขนาดไข่จะไม่ใหญ่มากนะครับจะดูหลงเหลงหลงเหลง ถ้าอยู่บ้านนอกก็ว่าบ้านผมเนี่ยถ้า แผงเท่านี้ ขายยกแผงนี่อยู่ประมาณ100 แต่ถ้าขายแยกอย่างเงี้ย ก็ ขายแยก ก็100กันแหละ ผมจะพูดให้งงทำไม ก็5 ฟอง 20 บาทนะครับ รุ่นนี้แหละ แต่ไม่แน่ใจว่าแม่ผมจะขายเท่าไหร่ ส่วนฟองใหญ่ๆนะครับมี ฟองใหญ่ๆมีเหมือนกัน ปักกิ่งหรือเปล่าตัวนี้ <laughs> ใหญ่มาก ส่วนมาก เป็ดสาวนะครับจะให้ไข่ประมาณนี้แหละ ใหญ่สุดใหญ่ก็จะเป็นเบอร์นี้อันนี้แตกต่างกันนะครับถ้าดูในกล้องอาจ จะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่แต่ ถ้าเอามาเปรียบเทียบชั่งน้ำหนักเดี๋ยวนะ เอาตัวนี้เนาะ ที่ใบใหญ่ๆ อันนี้เป็นของกากีนะครับ เท่าไหร่ ชัดมาก อันนี้50นะครับเห็นดำๆเนี่ย50ก็จะเลย50มา อยู่ประมาณ60กรัมนะครับ65กรัมอันนี้เบอร์นี้ ใบนี้65กรัม เอาของใบเล็กๆนะ ตัวนี้ ไม่ถึง50นะครับ อันอื่น ตัวนี้50เป๊ะ50เป๊ะ อันไหนจัมโบ้ อันนี้น่าจะเป็นไข่จัมโบ้ของ ปักกิ่งไหม อันนี้80 90 กรัมนะครับอันนี้ เนี่ย คือมันใหญ่จริงๆครับใหญ่มาก ใหญ่จนแบบ ผมก็มีไข่ไก่จัมโบ้เหมือนกัน1 ใบเนี่ย นะครับผม ไข่ไก่60ไข่ไก่ทำไมมันเบากว่าไข่เป็ดครับ ไอแม่ไข่หยังนี่ไข่ยังไงนี่ ปักกิ่งเฮือ กากี ปักกิ่งเฮือกากีไข่ยังไงนี่ ปักกิ่งอ๋อ อันนี้ก็90ประมาณ90
อืม ซ้ำโต
ก็ถ้าเป็นเบอร์ใหญ่สุดของกากีชุดนี้นะครับก็อยู่ประมาณ60 กรัมนะครับ อันเล็กก็ไม่ถึง50เนี่ยฟองเล็กๆเนี่ยก็ไม่ถึง50ครับ ครับ อันนี้50 50พอดี โอเคครับ9 สัปดาห์ตอนนี้ก็ปล่อยลงทุ่งแล้วนะครับ คือลงทุ่งนี่คือไม่ใช่อะไรนะครับเป็นแบบพื้นที่หลังบ้านนะครับแต่จำกัดพื้นที่คือให้เขามีพื้นที่เดินกว้างขึ้นนะครับ ครับก็เขาก็ หาอาหาร แทะหญ้าแทะดินไปนะครับ ก็ ดูจะ ไม่เครียดเท่าไหร่นะครับ วันนี้ผมเข้าเล้าเข้ามา สายๆนะครับ ก็ได้ไข่มา1 ใบ เพราะว่าตอนเช้าแม่ผมเก็บไปแล้วนะครับ ก็จะมีตรงนี้ตรง ที่เราจะมีปัญหานิดนึงที่ให้น้ำ แล้วพอดีว่า น้ำมันล้นมันก็ไปเป็นดินอยู่ตรงนี้เป็ดก็ ทั้งกินทั้งเล่นแล้วครับน้ำดำมาก ครับ ครับ สวยครับเป็ด แข็งแรงดีครับ ต้นตะไคร้ที่ปลูกไว้ เริ่มจะเกลี้ยงแล้วนะครับ โดนเป็ดแทะหมดแล้ว สายมาดูอีกนะ อันนี้เที่ยงแล้วนะครับไม่รู้จะมีไข่หรือเปล่านะ ไม่เห็นนะครับไข่ มีเจ็บขาด้วย อ้วนสมบูรณ์เลยนะครับ